EP สามสิบสาม คุณตติยะ ซอโสตถิกุล คีย์แมนผู้อยู่เบื้องหลัง หลังจากที่คุณกอบชัยได้ร่วมทุนกับสถาบันทางการเงิน และสามารถระดมเงินทุนได้ครบ สามพันห้าร้อย ล้านบาท หมดปัญหาเม็ดเงินลงทุน ซีคอนเดินหน้าโครงการศูนย์การค้ายักษ์แบบสุดตัว ฝีไม้ลายมือของคุณตติยะ ซอโสตถิกุล ลูกชายคนสุดท้องของคุณกอบชัยทั้งศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการเพื่อเสนอให้กับนักลงทุนต่างๆ ทั้งการเป็นผู้ดึงสถาบันการเงินหลายแห่งให้เข้ามาเป็นผู้ถือหุ้น ทั้ง connection กับนักลงทุนต่างประเทศ นับจากวันที่คุณตติยะเดินเข้ามาสปอตไลท์ก็ฉายมาจับอยู่ที่คีย์แมนหนุ่มคนนี้ ถึงขั้นผู้เป็นพ่อต้องร้องขอให้ลาออกจากงานประจำกับบริษัทเจมเคเบิลเพื่อมาดูแลธุรกิจใหม่ของตระกูลเต็มเวลา และคุณตติยะก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวัง การเข้ามาของลูกชายคนสุดท้องยังส่งผลให้แนวทางทำงานของคุณกอบชัยเปลี่ยนไป ความคุ้นเคยกับวัฒนธรรมการทำงานแบบตะวันตก ทำให้ศูนย์การค้าแห่งใหม่นี้ใช้บริษัทที่ปรึกษาด้านต่างๆนับสิบบริษัท ความสัมพันธ์ที่ดีของคุณตติยะกับนักลงทุนต่างประเทศทำให้บริษัทเชสเตอร์ตัน อินเตอร์เนชั่นแนล จากอังกฤษ เสนอตัวเข้ามาเป็นที่ปรึกษาในการพัฒนาศูนย์การค้าและการตลาด ทั้งที่เดิมทีคุณกอบชัยตั้งใจจะใช้บริษัทคนไทยเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมด เพราะเชื่อมั่นในฝีมือและประสบการณ์ในวงการก่อสร้างที่มีมานานกว่า สามสิบ ปี โดยระดมมืออาชีพระดับแนวหน้าของเมืองไทยมาร่วมทีม อาทิ บริษัทคาซ่าของคุณกฤษดา อรุณวงศ์ณ อยุธยา และบริษัทดีไซน์ดีเวลลอปของคุณมติตั้งพาณิชย์เพื่อร่วมกันออกแบบอาคาร บริษัทซีด้าของดรธวัชชัย นาคตะ รับผิดชอบงานวิศวกรรมโครงสร้างส่วนงานระบบเป็นของ อี อี ซี ขณะที่แนวคิดของคนรุ่นใหม่อย่างคุณตติยะมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าไม่มีใครเก่งกาจไปเสียทุกเรื่อง ซีคอนอาจมีประสบการณ์กับสยามสแควร์ แต่นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมานานแล้ว สถานการณ์ยุคนั้นกับยุคนี้ยังแตกต่างกันลิบลับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่แข่งที่มากด้วยทุนทรัพย์ เสรีเซ็นเตอร์ ซึ่งมีสถานที่ตั้งห่างเพียงรั้วกั้นและเซ็นทรัลซิตี้บางนา ที่กำลังจ่อคอหอยพร้อมระเบิดสงครามศักดิ์ศรีด้วยทุกเมื่อ คุณตติยะพยายามชี้ให้ผู้เป็นพ่อตระหนักว่าวิธีการดังกล่าวนี้เป็นที่นิยมในต่างประเทศมานานแล้ว แต่เทียบกับเมืองไทยถือว่าใหม่มาก การมีที่ปรึกษายังทำให้ไม่ต้องมาลองผิดลองถูก ซึ่งอาจทำให้ต้นทุนบานปลายมากกว่าค่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาเสียอีก จากความต้องการที่จะให้ศูนย์การค้าแห่งนี้ออกมาสมบูรณ์ที่สุด ทำให้คุณกอบชัยเห็นดีเห็นงามด้วย แต่สิ่งที่สร้างความกังวลให้ไม่น้อยคือค่าใช้จ่าย คุณกอบชัยเป็นห่วงว่าการว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาเข้ามาจะทำให้ต้นทุนก่อสร้างบานปลาย แต่เมื่อมีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยนกับเชสเตอร์ตัน เขาก็แทบตอบตกลงในทันที ยิ่งมารู้ในภายหลังด้วยว่าเม็ดเงินที่ใช้ว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาทั้งหมดมีมูลค่ารวมเพียงแค่ สองร้อย ล้านบาทเมื่อเทียบกับค่าก่อสร้างทั้งโครงการกว่า สี่พัน ล้านบาทแล้ว ต้นทุนส่วนนี้ไม่มากนักก็ยิ่งรู้สึกว่าตัดสินใจไม่ผิด การเข้ามาของเชสเตอร์ตัน เมื่อจูนความคิดร่วมกับบริษัทคาซ่าที่รับบทบาทด้านการออกแบบทำให้ภาพศูนย์การค้าแห่งนี้แจ่มชัดขึ้น เทียบกับรูปแบบตามไอเดียของคุณกอบชัย ซึ่งหาความกลมกลืนไม่ได้ พื้นฐานด้านการก่อสร้างที่มีอยู่ในตัวทำให้หน้าตาศูนย์การค้าออกมาในเชิงเน้นความแข็งแรงมากกว่าความสวยงาม พื้นที่ภายในก็เป็นบล็อกเป็นกล่อง ไม่มีเส้นสายลวดลายเหมือนกับหน้าตาบ้านซีคอนยุคแรกๆ ที่ไม่เน้นความสวยงาม และเน้นประโยชน์ใช้สอยเป็นส่วนใหญ่ ตอนแรกตั้งใจจะใช้ทีมงานคนไทยและประสบการณ์ของเราที่มีอยู่ แต่พอไปเจอผู้ออกแบบต่างประเทศถึงได้รู้ว่าประสบการณ์เราไม่พอ ยิ่งเขาอธิบายแนวคิดของศูนย์การค้าระดับโลกให้ฟัง ก็ยิ่งรู้ว่าประสบการณ์ของเรามีไม่พอจริงๆ ถ้าเราทำเองหน้าตาที่ออกมาคงไม่ใช่แบบนี้ คุณกอบชัยอธิบาย แม้กระทั่งความคิดดั้งเดิมของคุณกอบชัยเองที่ฝังใจว่าต้องการให้มีลำคลองพาดผ่านภายในศูนย์ มีเรือขายสินค้าคล้ายกับตลาดน้ำเหมือนที่เห็นในสหรัฐอเมริกา ก็มีอันต้องล้มเลิกไป เพราะความชื้นจากน้ำจะส่งผลไปถึงระบบปรับอากาศทำให้คลองที่คุณกอบชัยนึกฝันไว้เหลือแค่สีสันที่วาดระบายบนทางเดิน พอให้รู้ว่าเป็นลำคลอง ผมแอบคิดอยู่ลึกๆ ว่าจะเชื่อมคลองภายในศูนย์การค้ากับคลองของกรุงเทพที่อยู่ติดๆกันด้วย แต่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะแม่น้ำลำคลองของไทยทั้งสกปรกและตื้นเขินกว่าทีมงานจะเปลี่ยนแนวคิดผมได้ก็นานทีเดียว สามารถติดตาม อี พี ต่อไปได้ทุกวันศุกร์ เวลา เก้านาฬิกา
ซีคอน หกทศวรรษแห่งการสร้างความสุขจะไม่หยุดแค่วันนี้